สวัสดีครับ วันนี้เราไปทำ Zoom In Zoom Out ใน Map กันนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ที่ทำไว้ขึ้นมาเลยครับ เราจะใส่ปุ่ม Zoom In กับ Zoom Out เข้าไปนะครับ ผมขอไปลบตัวนี้แป๊บหนึ่ง ลบ alignment ที่เราทำไว้ใน Map View ตัวนี้นะครับ อยู่ไหน Top Space ตัวนี้ผมลบทิ้งเลยครับ แล้วเราก็ย่อมลงมานิดนึง เราจะใส่ปุ่มเข้าไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ซ้ายขวา search หา UI button อันนี้จะเป็น ชี้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นซ้าย เราใส่ตรงนี้เป็นลบ นี่แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นซ้าย แล้วก็ copy เลยครับ แล้วก็วาง ใส่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น zoom in นะครับ ลบเป็น zoom out จากนั้นผมก็จะสั่งมัน pin กดตัวนี้นะครับ pin ให้ชิดกับทางนี่นะครับ ซ้ายกับข้างบน โอเค อันนี้ก็ชิดขวากับข้างบนนะครับ ส่วนอันนี้ กดพินเลย ให้ชิดกับข้างบนนี่ ห่างศูนย์เลยครับ ง่ายดี เรียบร้อย แล้วก็ไปใส่อันนี้นะครับ Action ใส่ Action อย่างเดียวก็น่าจะพอละอันนี้อ๋อเดี๋ยวนะครับ ลืม โทษทีครับ เดี๋ยวผมลืม Fix Width กับ Height มันไว้อันนี้ เอาใหม่ Fix ก่อน pin นะครับ แล้วก็ไป Fix Width Width เนี่ยเอาสัก50 ก็ได้ Height ก็ 30 โอเค อันนี้เหมือนกัน Width 50 Height 30เรียบร้อยไปกำหนดอันนี้ให้มันนะครับ Action ให้มัน โอ้ยเล็กจังจอ ปิดตรงนี้ก่อน กด Ctrl ค้างไว้ครับ ลากมา เดี๋ยวนะครับ Enter ไว้หน่อย เราก็ใส่ Action อันนี้ Zoom อะไร Zoom Out กด Ctrl ค้างไว้ เปลี่ยนเป็น Action นะครับ อย่าลืม แล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรดี Zoom Out โอเค แล้วก็อันนี้ก็ลากมาตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Action นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อว่า Zoom In เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่โปรแกรม เปิดอันนี้ขึ้นมาก่อน view controller Swift นะครับ อยู่ไหนละ อยู่นี่ 2 อัน เราต้องตั้งตัวแปรก่อนนะครับ ผมตั้งตัวแปรที่ว่าเวลาที่มันอัปเดต location ตรงนี้ครับ เนี่ยเรา span โดยการใช้ ค่าคงที่ใช่ไหมครับ เราต้องตั้งตัวแปรก่อน ไม่งั้นเวลาเรา zoom in zoom out เนี่ย แล้วเวลามันอัปเดต location เนี่ย มันจะกลับมาเป็นไซส์เดิมเท่านี้นะครับ span เท่านี้ เราต้องตั้งตัวแปรชื่ออะไรดี เอาเป็นว่า variable นะครับ ตั้งชื่อว่า latitude delta นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวนะครับ เป็น cl location degree นี่นะครับ เราก็ให้เท่ากับ 0.01 ใช่ไหมครับ เท่ากับอันนี้ แล้วก็ longitude delta นะครับ อีกตัวหนึ่ง cl location degree เท่ากับ 0.01 เหมือนกัน โอเค แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ใช้ตัวแปรแทน เรียบร้อย คราวนี้เวลาเราไปปรับตัวแปรตรงนี้เนี่ย เวลา zoom in หรือ zoom out ใช่ไหมครับ พอมันอัปเดต location มันก็จะเปลี่ยนตามนะอันนี้ก็auto ละ ก็ เริ่มจาก zoom in ก่อน แล้วกัน zoom in ก็ เราก็บอกว่า latitude delta นะครับ ก็เท่ากับ zoom in ก็คือซูมเข้าไป โอเค ค่ามันต้องน้อยลงใช่ไหมครับ เราก็ให้กับ m underscore map view region นะครับ region span นะ ว่าตอนนี้เป็นอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้มันมีค่าเป็นอะไรอยู่ latitude delta มันหารด้วย 2 ให้เอาเข้าไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ เป็น 2 เท่า ส่วน longitude delta เท่ากับ m underscore map view region นะครับ span แล้วก็ longitude delta เป็นอะไรอยู่ก็หาร 2 นะครับ ให้ใกล้เข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอัปเดต location นะครับ ก็คือ จะแสดง region ตัวนี้ เราก็ใช้ ตัวแปร let span นะครับเป็น เท่ากับไปเลย เท่ากับ mk coordinate span coordinate region ใช้ตัวไหนดีนะครับ coordinate span make อ่ะตัวนี้นี่ครับ ให้มันออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ใส่ latitude กับ longitude delta เข้าไป นี่ แล้วก็ใส่ latitude delta นะครับ กับ longitude delta เข้าไป นี่คือค่านี้ที่เราทำไว้นะครับ มันก็จะซูมเข้า 2 เท่า แล้วก็บอก let region เท่ากับ mk coordinate region make นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ใช้ span นะครับใช้ตัวนี้ ก็ไปที่ตัว region m underscore map view dot region คือที่เดิมนะครับ อันนี้ center นะครับนะอยู่ที่เดิมของมันไม่ต้องไปยุ่ง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัว span ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เป็น span ที่เราเอาเข้ามา ใหม่ จากนั้นเราก็บอกว่า m underscore map view dot set region ครับ region แล้วก็ animate true แค่นี้เองนะครับ พอมา zoom out ก็เหมือนกัน copy วาง เพียงแต่ zoom out เนี่ยมันขยายออกมาใช่ไหมครับ ค่านี้จะต้องมากขึ้น แทนที่จะหาร 2 แล้วก็คูณ 2 ก็ได้ เรียบร้อย compile ลองรันดูนะครับ ปึ๊กขึ้นมาละ ผมขอไปด้านนี้ ขยับมาเป็นแบบนี้ เราลอง zoom in เห็นไหมครับ เข้ามาละ zoom out zoom out zoom out โอเคนะครับ ใช้ได้ เรียบร้อย โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า จริงๆกะว่าจะพอละ แต่ถ้าเกิดถ้ามีเวลาเนี่ย พรุ่งนี้อาจจะ เอาอีกสักวันหนึ่งนะครับ จะสอนวิธี ทำเป็นคลาสเวลาใช้ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ